สวัสดีค่ะ
อารมณ์ดีจากไหนวะอีดอก
เออจากไหนวะ
เสียงหลงหนึ่ง
สวัสดีได้เลย
แป๊บนึงต้องแนะนำก่อนว่านี่คือใคร
วัน อ่ะ
อย่ามาอีกหน่อยดิเดี๋ยวอีเนมตกเฟรม
ต้องแนะนำตัวไงอะ
แนะนำตัวเลย
แทนที่มึงจะเป็นคนพูด
อ๋อ วันนี้เรามีแขกรับเชิญคือทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าจากชื่อคลิปว่าวันนี้เราจะมาทำเพลงของ
เออ
Stray Kids ซึ่งเราไม่มีความรู้อะไรเลย
จริงเหรอ
เรา เราไม่มีความรู้อะไรเลย เรารู้จักแค่คน เราก็เลยจำเป็นต้องเชิญกูรู ด้าน Stray Kids มา ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์แพทย์หญิง
ด็อกเตอร์
นางสาว
กูต้อง
อ่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
แล้วนึกกูบอกว่าคลิปนี้กูต้องใส่ sound จริงๆแล้วแหละเพราะว่าพวกมึงเวอร์มาก
เออ
มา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 เดี๋ยวกูใส่ให้
โอเค มา
ค่ะก็อ่าวันนี้มาอ่าช่วยอ่าเป็นบรรยายแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Stray Kids นะคะก็ชื่อพันธ์ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
ค่าตัวแพงนะคะทุกคน
เออ
กูขอ donate ด้วยค่ะอีดอกค่าตัวแพงมาก
ใช่ค่ะขึ้น ไอ จี ข้างล่างด้วยนะคะ
เออเดี๋ยวขึ้นไอจีพันคนเดียว หรือไม่ก็ไปติดตามเพลงของเพื่อนหนูได้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีเพลงด้วยเหรอ
อ่ะ
เป็นไอดอลค่ะรู้ปะเนี่ยจริง
จริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
อยู่วงอากิระคุโระ
จริงปะเนี่ย
มึง
จริง
เรามีศิลปิน เรามีศิลปิน
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ยังเป็นแพทย์หญิงอยู่เลยอะไรเนี่ยเปลี่ยนอาชีพเร็วจังอะ
มึงเรามีศิลปิน
ไม่ตอนแรกจะถามแล้วว่าฉีดวัคซีนที่ไหนอะไรยังไงเป็นแพทย์หญิงอ่ะ
อ๋อ
อ่ะรับบทหลายตำแหน่งอีกแล้วกู
เฮ้ยช่องเรามันอัปเดตวะเรามีศิลปิน
เหมือนเพลงเพลงญี่ปุ่นเหรอ
เป็นถ้าถ้าเป็นเพลงส่วนใหญ่จะเป็น
อ่ะช่วงขายอากิราคุโระเริ่ม
เออ
ปะปะปะมาก็คือเพลงของพันนะคะก็จะมีเป็นเพลงภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
เป็นหลักตอนนี้ก็เป็นอ่ามี
อืม
เอ็ม วี มาประมาณ สี่ห้าเพลงแล้ว อืม
เดี๋ยวจะเออเดี๋ยวเรา
อ่าเดี๋ยวจะต้องมีคน
เป็นแนวแบบ metal ปะ metal
เป็นแนวแบบว่า
หรอ
alternative rock
alternative rock โอเคกูก็มัวไปอีก
พิมพ์ชื่อ Stray Kids ก็ผิดน่ะ
มันมันโดนมันสองรอบเฉยๆไงไอ้เป็ดเอ้ยอย่านะ
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
กูยิ่งโดนบูลลี่อยู่นะเรื่องพิมพ์ผิดนะไอ้เหี้ย
กูว่า
พิมพ์ผิดไม่ได้เลย
กูว่าต้องมีคนอยากดูวงพันแล้วแหละ
เอ้า เลยเหรอ
แต่เดี๋ยวแบบว่าเออเดี๋ยวรอคอมเมนต์ก่อน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามีคนอยากดูก็จะทำถ้าไม่มีคนอยาก
เออ
ไอ้เหี้ยจะโดนด่าปะเพราะว่าคนคอมเมนต์วงไทยเยอะมากนึกออกไหม
ดูก็คือ
จริงเหรอเอาเหรอ
แต่พวกเราไม่ได้ทำเพราะแค่ตอนนั้นกูแค่ไม่ทำวงไทยกูแค่รู้สึกว่ามันไม่ได้เข้ากับธีมช่องเฉยๆตอนนั้นอะ
ไม่เราไม่ทำวงทานแต่ถ้ามีเพื่อนทำเป็นมีวงทำมีศิลปินเป็น
อืม
ทำแม่ง
เพื่อนทำเลยเราสนับสนุน
กูกูจะโดนลิขสิทธิ์ปะ
ได้สิ
ไม่โดนเพราะว่าไม่มีใครเก็บอะไรทั้งนั้นอะ แล้วว่าเดี๋ยวถ้าช่วงไหนวงแบบว่าขาดเงินขาดสนอะไรเงี้ยอาจจะเก็บลิขสิทธิ์
เลิศ อะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ละกูงงว่าถ้ากูเป็นคนดูกูแบบหลังกล้องพวกมึงไม่ได้คุยกันเหรอวะ
ไม่
แบบเพิ่งมารู้
เพิ่งรู้จริง
เออแล้วเพิ่งมารู้ตรงนี้ไอ้สัส
เพิ่งรู้จักกันเลยค่ะ
ไม่เอาจริงพวกกูไม่เคย
ๆอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เตรียม
เออ
เออ
เราไม่มีการเตรียม
ไม่คือกูไม่รู้ว่าพวกมึงไม่รู้นึกออกป่ะกูรู้ว่ามึงรู้อยู่แล้วกูก็เลยแบบปกติ
มึงไม่เคยบอก
เออ
เอ้า ต้องบอกด้วยเหรอ
ต้องแนะนำแบบว่าเอ้ยนี่เพื่อนกูเองเป็นไอดอลเหรอมึง
ไม่ก็อาจจะแบบว่ามีเพลงแบบมีเพลงอะไรแล้วบอกเนี่ยมึงพันมีเพลงด้วยนะ
แปลกๆวะ
ไม่คือรู้จักกันมานานแล้วอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ
แต่มึงเล่าอะไรพันสั่งของไม่ส่ง สั่งของแล้วเขาไม่ส่งที่อะไรก็ไม่รู้
ไปกันใหญ่แล
อ่ะเริ่มดีกว่า
้วอืม
เรื่องมันจับต้องง่ายกว่าอ่ะอธิบายก่อนนี่คือเพลงอะไรกูรู้มาจากพันว่ามันไม่ใช่
เออ
comeback อ่ะ
อ่าใช่ก็คือเพลงนี้มันไม่ใช่เพลง comeback เนาะมันเป็นเพลงแบบเออเป็นเพลง mixtape ประมาณนั้นก็คือ Stray Kids เนี่ยเขาจะมีแบบเป็นเหมือนซีรีส์ mixtape ของเขาอยู่ก็จะมีแบบว่าอย่างเช่นเพลง
อุ๊ยเขาเปลี่ยนฟิลเลย
Pablo Lado Ala อ่า On Track แล้วก็แบบมีหลายๆเพลงที่เป็น
อืม
mixtape อันนี้ก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันมันจะไม่เชิงว่า mixtape อะมันเป็นเหมือนแบบเป็นเพลงที่เขาเอามาแบบทำเป็น story อะไรอย่างงี้
อืม
เออว่าเพราะว่า Stray Kids นี่ก็คือมี เอ็ม วี เยอะมาก
เออซึ่งพันบอกว่า
เยอะมาก
story ก็เยอะประมาณว่าเดี๋ยวพวกเราจะน่าจะงง
ๆมันมันเชื่อมกันหมดเลยเออประมาณนั้นเป็นจักรวาลเขา
อืม
โอเคได้
อ่ะ
เริ่มเลยไหม
ชื่อเพลงแอร์
เริ่ม
อืมชื่อเพลงแอร์ก็เขาบอกว่าภาษาอังกฤษอ่านมันแบบเขียนเป็น O O H อะที่แบบ
อ๋อ
อืมเลิศ
เออแบบเล่นเล่นคำแบบของ Stray Kids เขาชอบเล่นคำกับเพลง
นั่นก็จะบอกว่าอะไรอ๋อขอเตือนก่อนเพลงเนี้ยไม่ใช่แนวมึง
อ่ะได้สิ
ถ้าหน้าคนเนี้ยถ้าเป็นหน้าอย่างเงี้ยไม่ต้องสงสัยเพราะว่ามันฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะง่วง
จริงปะเนี่ย
นึกออกว่าถ้าฟังกอนเมนูอีเนี้ยตาอย่างนี้เลยตาอย่างนี้เลยแต่ถ้าเป็นเพลงอะไรแนวเนี้ยกูรู้แล้วเพื่อนกูคนนี้จะแบบนึกออกไหมแต่
เออเอาดิเอาดิ
อ่ะได้
กูกับมึงอะ happy
งั้นเดี๋ยวกูไปดู Stray Stray Kids ย้อนหลังเดี๋ยวกูดูขอดูหน้าอีหยอกนี่ก่อน
เหี้ยอะไรเนี่ย
Stray Kids เราเคยทำเพลงอะไร God Menu กับ Backdoor ปะ
ก็เมนูไม่เคยทำแต่เคยทำแค่ Backdoor
Backdoor
ก็ alert อยู่นะคลิปนั้นอะ
ไม่หมายถึงว่า
ก็มันเป็นแนวมึง
ไม่แต่ถ้าเพลงนี้แบบ alert คงไม่ใช่คงแบบ มันก็ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ แต่น่าจะมีเพราะว่าฮันหล่อมาก
เออ
อะ
เออ
เออเอาเลยแล้วกัน
อ่ะเปิดสิ
ปาปาเปิดเลยเขินชิคกี้
เริ่ม
โหเวกไวๆยังวะ
พันเพิ่งดูครั้งแรกปะหมายถึงว่า
จริง
เอ็ม วี เนี่ยเดี๋ยวดูแล้วอ๋อ
ไม่พันดูไปแล้ว
วิแรกก็ดูเลย
내 손은 내게 닿을 때 서로의 눈빛에 처음 느껴본 감정에 숨이 차.
ยังไง
이건 설명이 안 돼. 절대 그저 그런 게 아닌 걸 알아.
เนี่ยเพลงแนวกูมาก
더 욕 심나니까 그냥 난 떼를 쓰고 싶어. 참 어이
โอ้โห
กลับมาแล้วเหรอ
없 게 계산적 인 생 각
เดี๋ยวว่ากัน
อ่ะเดี๋ยวว่ากัน
들은 다 멈출래. 거짓말을 한 것처럼 들키고 싶어. 이 설렘도 그저 내 곁에 향기처럼 맴돌기 싫어.
โอ้โหหรอ
With you.
ทำไมรู้สึกว่า
เพลงมัน vibe ญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ใช่
할 말을 준비해둬. 어딘가로
โทรหายอนจี
แต่ว่า
결국 헛소리만 늘어놔줘. 계속 너의 그 손을 잡으면 자꾸만
เออเพลงดีมาก
보여
เปิดเดือนเกิด
날 그렇게 보지 말라고 나답지
โอ้ย
ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ดีโน
ดีโนดีโน
너의 눈을 맞추고서 한 걸음 더 내게로 계획을 세워봐도 여전히 네 옆에서는 나의
โอ้โห
เซเว่นเหรอ
เฮ้ย
<laughs> ทายอินปะวะ
알 건 더 쓴다고 되는 거 아닌 건 잘 알 건 다
ท่อนนี้ดีมาก
หล่อมาก
내 머릿속 너가 다라는 건 내 맘을 널 원해 네 맘을
ไวบ์ดีมาก
อืม
더 원해 이 맘은 꽤 독해 너만이 독재
ปกติจะแรปหนักๆไง
내 맘은 확실한 데도 맘대로 안
ใช่ใช่
แต่ท่อนนี้ดีมาก
되니까 어리숙한 표현 행 동매너 보 기엔 아직 애니까
แต่ความจริงชางบินอะแรปแบบเพลงแบบเนี้ยดีมาก
เออ
어른스런 사람 어른스런 사랑 어른 스런 남자 쉬울 것 같았던 것
กูไม่ค่อยได้ฟัง B-side นี่
ใช่ก็
들 네 앞 에서 모든
มันจะมีเพลงนาง
เดี๋ยววิวนี่ก็
게 어 렵 다.
เพลง
tie-in ใช่
ใช่ใช่เขา spoil
ก็
다 아는 듯이 당당했지 만
อืมท่อนเมื่อกี้มันดีเนาะ
กูดูออกเลยว่า อี เนมโหลดแน่นอนเพลงเนี้ย
다 가갈수록 왜 더 어려워지는데
อย่ามองกล้อง
อ่ะเขามองกล้องไม่ได้มองมึงค่ะ
사라지
บังชานหล่อมาก
결 국 헛소리만 늘어나죠 계속 너의 그 손을 잡으면 자꾸만 내가 어리게만 보여 날 그렇게 보지 말라고 나답지 않게 어리광을 부려 너와 두 눈을 맞추고서
หลังๆกูเริ่มชอบนางขึ้นมาแล้ว
내게로
หมายถึง
계획을 세워봐도
แน่นอนทุกคนจะ
ต่อจากทางบิน
อืมทุกคนไม่ว่าจะเมนใครจะมาหยุดที่ลีโน
ปราด้าเหรอ
เออต้มหูปลาด้าเหรอแต่อ๋อเสื้อก็ปลาด้านี่ตอนแรกแต่ฮันนะแบบแฟนหนุ่มมากเลยอะแบบลุกอะ
ใช่ใช่
다가가 내게로 닿고 싶어
เขาเรียกอะ
계획을 세워봐도 여전히 네 앞에 서면 나는 너와 두 눈을 맞추고서 한 걸음 더 내게로 계획을 세워봐도 여전히 네 앞에 서면 나는
อืม
เพลงมัน เอ็ม วี ด้วยก็ vibe ดี
ใช่ใช่
เพลงนี้ลุงผักไม่ได้แต่งเนาะ
ลุงผักไม่ค่อยยุ่งกับ Stray Kids อยู่แล้ว
โอเ
ใช่ใช่
ปะ
ค
เขาไปใส่ผู้หญิงปะ
ใช่ส่วนใหญ่เขาจะทำให้ girl group ของ Stray Kids นี่จะเป็นแบบว่าส่วนใหญ่จะเขียนเนื้อเองทำเพลงกันเองอะไรเงี้ย
ทำเองเหรอ
อืมอ่ะพูดถึงน้องฮยอนจินก่อนเอามาขึ้นมาเลยค่ะคุณพันธ์
อ่าก็คืออย่างของฮยอนจินเนี่ยคลิปนี้พันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่ามันมีพวกแบบแฟนคลับอินเตอร์อะไรอย่างงี้เขาสังเกตอยู่ว่าเออกล่องนมที่เห็นในเซเว่นแล้วก็เอ่อเอ่อปฏิทินอะไรอย่างเงี้ยน่าจะถ่ายไว้นานแล้วเพราะว่ามันเหมือนแบบกล่องนมมันหมดอายุช่วงเดือนเนี้ยเขาก็เลยคิดว่าน่าจะถ่ายไปนานแล้ว
อืม
เขาเห็นมันหมดอายุเหรอ
ดูหน้ามัน
เก่งมากอะ
ใช่ คือแบบว่าถ้าเป็นแฟนคลับเจคิดที่แบบตามจริงๆอ่ะมันจะต้องแบบสังเกตอ่ะสังเกตทุกอย่างเพราะว่าเออไม่ว่าน้องหยิบอะไรมามันจะเชื่อมมันจะมีคอนเซปต์อยู่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมก็เลยแบบเข้าไปดูกันเขาก็เลยคิดว่าน่าจะถ่ายไว้นานแล้ว
อืมอืม
เราไม่เราแต่เราคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีประมาณนั้นว่าแบบเออ
อืมเพราะว่าน้องได้กลับมาแล้วรู้ใช่ไหมว่าน้องไม่อยู่เพราะอะไรกูเคยบอกแล้วใน
ใช่น้องได้ปรากฏตัวแล้ว
ฮยอนจินปะ
Kingdom อืม
อืมเห็นแล้ว
อืม
เออนั่นแหละ
ประมาณนั้น
แต่ตอนที่ดูอะกูอยากพูดอย่างหนึ่งแบบว่าถ้าสมมติกูได้เจอตัวจริงบางชันกูอยากความเป็นชายแท้แล้วก็แบบพี่ผมขอกอดหน่อย แบบว่าแบบว่าไม่กูแบบกูรู้สึกว่าหุ่นนางมันน่ากอดอะ
อ่
เออเข้า
เออหุ่น
าเขาดูอบ้อุ่น
ใจได
เป็น
ดู
เออ
หุ่นชายแท้หุ่น
แบบ
อืม
ไม่
ปกป้อง
แค่อยาก
นะกูงงว่าต้องมาเป็นชายแท้เหรอ
อืม
เอาอีเหี้ยเป็นอย่างนี้เขาจะให้กูกอดเหรอ
อืม
แล้วขอไงพี่ครับ
เออพี่ครับผมขอกอดทีนึง
<laughs> ผมแบบปืมปืมพี่มา
เดี๋ยวกูถามภาษาเกาหลีกัน
เออ
เป็นไงดูเป็นไงบ้างคุณคนนั้นนะเปิดด้วยคนไหนเปิดได้แค่นะ
เปิด
ฮัน
เออเปิดด้วยคนที่เธอชอบอ่ะ
ด้วยฮันไง หล่อมากเลยอะ
รูปนี้ดีอ่ะ
ลุคนี้ดี
อืมอืม
คือปกติอะ ชอบฮันจากที่ฮันแรปฮันร้องใช่ไหมเออแต่แบบอันเนี้ยชอบพอลุคแต่ถ้าชอบท่อนจริงๆอะคือท่อนแรปท่อนแรปที่แบบเป็น
อืมอืม
เอ สอง อะที่หลังฮุกแรกอะ
อืมเป็นของชางบินใช่ไหม
อืมอืมอืม
ใช่ไหมมันคือชางบินทั้งท่อนเลยปะ
อืม
ใช่
หมดเลยเหรอ ที่แรปอะ
น่าจะชางบินทั้งท่อนเลยนะไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออมันจะมีมันจะมีท่อนท้ายๆที่แบบว่าเขาไปจับหน้าหัวหน้าวงชื่ออะไรนะ
บางชาน
เออไปจับหน้าหัวหน้าวงอะ
โอ้โหกูพูดพูดหยกหยก
ไปจับหน้าหัวหน้าวงอะท่อนไทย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 ๆตอนของแรปอะอันนั้นดี
สับสน
อืม
มากเลยอะอันนั้นแบบดีดีมากเลยอะ
อืม
อืมอืม
ท่อนนั้นอะ เออแต่อยากรู้ว่าแบบ เอ็ม วี มันคือเราก็ต้องเป็นเป็นแฟนคลับจริงๆแหละเพราะว่ามันน่าจะไปเชื่อมกับเพลงก่อนๆของเขาใช่ไหมเออคืออยากรู้ว่าแบบเกี่ยวอะไรกับแบบเค้กกับรถเมล์อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
อ๋ออยากรู้ไม่น่าได้เพราะว่าน่าจะยาว
อ่า มันยาวมากเค้กอะไรพวกนี้มันแบบมันจะเชื่อมกับเอ็ม
เพราะ ตอน
วี อื่นอะไรเงี้ย
เออพอเห็นฉากที่แบบเห็นบ่อยสุดก็คือเป็นแบบภาพศิลปะกับเค้กแล้วก็รถเมล์อะอันเนี้ยเห็นบ่อยสุดก็เลยคิดว่าตอนจบจะเป็นแบบเมนรกหมวยยกล้อไหมอะไรเงี้ย
อ่า เออ
อีเหี้ย เฟียวฟ้าวเหรอ
ไม่น่าเชื่อ
เคยดูปะ
ไม่น่าเชื่อมไปได้
มึงบ้านเขาเออแต่ว่าเขาเล่นน้ำกันอยู่บ้านเขาเล่นน้
อ่าไอ้เหี้ยคือถ้าพูดถึงเรื่อง story คลิปเนี้ยน่าจะห้าร้อยชั่วโมงอะ
เออเพราะเราไม่เรา
อืม
รอเลยห้าร้อย
อันเนี้ยเรา
ได้ได้
ชั่วโมง
ไม่ถนัดจริงๆแต่แบบ
ได้
เอ็ม วี ดีอะ
ำขอพูดเรื่องฮยอนจินหน่อยเพราะว่า
อืม
อืม
รู้สึกว่าฮยอนจินกับ Prada เข้ากันมาก
อ๋อใช่ใช่
เออเนาะ
อืมอืมอืม
เออเพราะว่าปกติเราก็ดูอย่างเงี้ยเราเห็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมอยู่บนตัวศิลปินบางคนอ่ะก็เฉยๆก็เห็นแบบเออใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมแต่แค่ฮยอนจินกับ Prada แล้ว Prada มันเป็นแบรนด์ที่แบบ ดูแพงดูโก้ดูแบบดูเป็น
อืม
มีความยูนิเซ็กด้วยนะ
ผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่ะ แต่นางเอาแบบทำให้มันดูเป็นเด็กแบบวัยรุ่นใส่ได้อ่ะเออ
อืม เด็กผู้ชายอืม
ยอนจินเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าแล้วแบบว่าแบบขึ้นอ่ะเขาเรียกไงเนี่ยแบบเห็นแล้วมัน
เออเพราะว่า
หุ่นด้วยแหละ
แบรนด์อะ
เออ
แบรนด์มันจะเด่นออกมาทั้งแบบกุชชี่อะไรเงี้ยจะเห็นอืมใช่ปะ
เออ และหน้าและหน้า หน้า unique และหล่ออ่ะ unique หล่ออ่ะ
อืม อืมตาดึง
อืมตาถึง อ่ะถ้างั้นกูขอพูดเรื่องเพลงหน่อยละกัน
เออ
อืม
แค่จะบอกว่าคืออันเนี้ยคือ ทุกคนอ่ะบอกให้พวกเราอ่ะทำเพลงช้า Stray Kids นานแล้ว
อืม
เราก็ยังไม่มีว่างมาทำเพราะว่าคลิปแรกอยากจะชวนน้องพันธุ์มาด้วยนึกออกปะ
อืม
ก็เลยยังไม่ได้ไปทำแล้วคือเพลงทุกเพลงที่ฟังอ่ะ พูดไงดีลุคมันก็จะไม่ใช่อะไรขนาดเนี้ย
อืม
แล้วก็แบบ เพลงก็ไม่ได้แบบ vibe อะไรขนาดเนี้ย
อืม
หมายถึงว่าอันเนี้ยเข้าทางกูมากนึกออกปะ
มันก็มีเพลงแนวแนวนี้อยู่
ใช่ใช่
อืม
อีกหลายเพลง
แต่ยังไม่เคยฟังไง
เราไม่เคย
เออ
แต่พอมันมาเจออันเนี้ยมัน
มัน
ใช่
ก็เลยแบบ
ซ่อนๆอยู่
เออมันซ่อนอยู่ใช่
แล้วแบบว่าเพลงนั้นดูจับต้องถึงเพราะว่าเพลงอื่นๆดูจับต้องไม่ถึงเลยอะดูเหมือนแบบเขา
มันมีเยอะมาก
มันมันมีเพลงที่จับต้องของยูอีพันนะเปิดให้กูอ่ะกูเล่าก่อน
อยู่ไกลแล้วกูบอก
Discord กันแล้วอีพันมันเปิดกูบอกว่าพันหยุดคือดูดูจนจบแล้วว่าพันอันนี้ชื่อเพลงอะไรนะเพราะดีพันบอกว่า Blueprint กูบอกอ๋อกูจะทำ react อีพัน
แต่ต้องบอกว่า
มันโลกใส่กู
ต้อง
จะเปิดอะไรก็
ต้องอธิบายคำว่าจับ
ปิด ปั่นยังไม่ปั่นยังไม่ปั่น
ต้องอธิบายคำว่าจับต้องถึงก็คือหมายถึงว่าแบบเห็นลุคแบบสบายๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้เห็นลุคแบบโหดๆ
อืมอืม มันมี
อืม
อืม
ตรงเนี้ยอะไรเนี่ยบูบู
มีบูปิน
Blueprint กับ Never Ending Story
เอ อแล้วก็มีแบบบีมีเออออนแทร็ก
เออ อืม
เยอะเลยอะจริงอืม
ยังไม่มีเวลาทำไงประเด็น
เยอะมากเถอะ
จริง
เออมันมันหลายวงอ่ะแก
เออแกเข้าใจหน่อยดิแก
นี่ไม่นับที่เป็นเพลงเดี่ยวของพวกเขาด้วยนะ
จริง
เขามี เอ็ม วีเดี่ยวของแต่ละคนด้วยนะ
เขาเยอะ
หรอ
ใช่
ปล่อยมายัง
ปล่อยมาโอ้โหเยอะแล้วของชางบินก็มี Street Life ของฮันมีตั้ง
ฮันฮันเออ
แป๊บนึง
ของฮันก็มีหลายเพลงแล้ว
พานบอกว่ามันมีเยอะมาก
อืม
อีนี้ถามปล่อยมายัง แล้วพันรู้ได้ไงว่าเขามีว่าเยอะถ้ายังไม่ปล่อย
แอบทำงานอยู่ข้างใน เจ วาย พี ค่ะ
ไม่คือคือแค่รู้สึกว่า
แอบทำงานอยู่
ไม่เป็นคนที่ไม่ได้ค่อยชอบเพลงช้ามากนึกออกปะ
อืม
อืม
คือชอบเพลงช้าแหละแต่แบบมันก็แบบดัดจริตบางอันแหละ
ไม่ทุกคนเขารู้จักมึงแล้วมึงพูดไปเลย
เออแต่คืออันเนี้ยรู้สึกว่าเป็นเพลงช้าที่แบบเออรับได้เพราะว่าแบบว่า
อืม
ยังพอเข้าถึงได้สำหรับนี้สำหรับตัวเองนะ
อืม
อ่ามันไม่ได้เป็นเพลงแบบช้าไปเลยอันนี้มันจะมีความ
อันเนี้ยเข้าถึงได้เออ
อืม
เป็นแบบ
มี groove มีอะไรอย่างเงี้ย
dancehall นิดนึงอะไรเออเออ
อืม
เออ
เข้าใจได้
อืม
อืมอืม
อะไรอย่างนั้น
ก็ชอบชอบอยู่ ดูเลิกลากเหรอ
<laughs> กดดันไงเออ
ดูเลิกลากเหรอ
ดูแล้วก็แล้วแต่
<laughs> หน้าด้วยแบบเออเออก็ชอบอยู่
โอเค
ไม่คือมันชอบเพราะว่ารู้สึกว่า ชีไม่ได้วางแบบว่าเพลง คือด้วยความที่พอเราเคยดู Stray Kids บ่อยๆ ทั้งใน Kingdom ในอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าแบบ คนแรปชื่ออะไรพูดชื่อมาเลยอ๋อเลย
ชางบิน
ช่างบิน
เออนั่นแหละเขาจะแบบ
อ๋อเลยอ๋อเลย
เขาจะแรปโหดนิดนึงอะไรเงี้ยด้วยเนื้อเสียงเขาเขาจะมีความเค้นอะไรเงี้ยเออแต่
อืมอืมเมื่อกี้ก็เลยชอบบอกว่าชอบ
ใช
แบบว่า
่
พออันนี้ดูแบบเขาดูไม่ยัดเราดีมันเลยไม่อึดอัดนึกออกใช่ไหมเออคือืถ้าเกิดเขามายัดแบบสไตล์ที่เป็นเพลงเร็วมายัดอยู่ในเพลงเนี้ยนี่ว่าน่าจะอึดอัด
อ ม อ่าใช่ใช่ใช่
เออแต่พอด้วยเขาใช้โทนเสียงนี้แล้วด้วยฮันที่แบบ ไม่แรปอะฮันเหมือนไม่แรปอะนึกออกใช่
อืม
อืม
ไหมมันก็เลยแบบไม่อึดอัดอะไรเงี้ยนี่ก็ว่าเออดีสัดส่วนดี
เลิศ
เขาอะชอบตายแต่ว่าเขาชอบดึงตัวเองขึ้นมาได้ตลอด คนเนี้ย เขาเขาดึงขึ้นมาได้ตลอดเลยทุกคน
โกงความตายหนึ่ง
โกงความตายทุกคลิป
ดีดีดี
โอเคเดี๋ยวลองไปกันแล้วดีกว่า
อ่ะ
แล้วใครอยากให้อะไรนะดีครับเพลงของพานวงของพาน
ไปละ อากิระคุโระ
อืม
อากิระคุโระ
เดี๋ยวกูจำชื่อก่อนชื่อแอบยากอยู่
เออตอนแรกๆที่แนะนำตัวที่แบบวงเปิดมาเลยอากิอะไรนะมึงชื่อวงกู
อากิโรคุระ
เออ
ชื่ออะไรนะ
กูชอบผวนเป็นอากิโรคุระ
เออแต่แบบพอมันเป็นแบบมันเป็นพังล็อกใช่ไหม
นี่ มีอากิระเคโรอากุ
เคโลเลยเหรอ
อากิอาคิรุคุโรอะไรก็ไม่รู้งงไปหมด
แต่นี่ชอบเพลงร็อกนะ
อ๋อเหรอ
เออ
อืมนี่ชอบเพลงร็อก
ก็เลยแบบน่าสนใจไงเลยแบบ
อืม เนื้อหาเกี่ยวกับสถานการณ์แบบว่า
บ้านเมืองเหรอ
จริงเหรอนิดนึงนิด
อืม
อืม
นึงอ่ะหรือว่าเยอะเลย
ใช่ เป็นขบถเลยแหละเรื่องพวกนี้
ของไทยหรือว่าของทั่วโลก
ของไทยเลย
ไอ
วิแรงมาก
<laughs> ไม่กูจะทำกูชอบ
ก็ก็ทั่วโลกได้อยู่แต่ก็
เออ
โอ้ยกู
มี เอ็ม วีกำลังจะปล่อยแล้วนะคะเร็วๆนี้หรือปล่อยไปแล้วยัง
ไทย
มึงกูรู้ก็โอเคเดี๋ยวว่ากัน
อะไรนะ
<laughs> เราต้องปิดคลิปยัง
ไม่บอกก่อนมี เอ็ม วี จะปล่อยแล้ว
อ่าใช่ก็ใช่กำลังจะมี
เร็วๆนี้เหรอ
เอ็ม วี ที่จะปล่อยมาเร็วๆนี้ก็
เร็วๆนี้นี่คือบอกได้ไหมว่าช่วงไหนหรือว่ายังไม่มี
วันที่หนึ่งเนี่
บอกวันที่ได้
กำหนด
ย
เลย
อ๋อบอกได้เลยเขา confirm แล้วโอเค
ใช่วันที่หนึ่งที่จะถึงนี้เออ
แต่ใช้คำว่าเร็วๆนี้มันจะดู gossip ไง
อ๋อเร็วๆนี้
อืมวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เหรอ
ไปติดตามดูได้อะไรเงี้ยใช่
ใช่ปะ หนึ่งกรกฎาคมนี้
อะไรเดือนหน้า
ใช่
อืม
โอเคหนึ่งกรกฎาคมปล่อยเพลงนะคะแล้วก็วันที่ห้าวันเกิดนี้บ๊ายบ
อ๋อเดือนหน้า
บ๊ายบาย
าย
<laughs> แล้วเหรอ งงวะ
<laughs> ไปจริงนะปิดแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบาย
งง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย